นี่ ปลาอีเดือดปลาซิว
โอ้โอ้พี่ดู
ปลากระเดือดปลาซิว
ตายงอนแต่ปลากระเดือดเถอะ
ปลาเดือดปลาซิวปลาคอบ่มี ปลาเดือดปลาซิวปลา สะเลาะสะแหละ บ่มีปลาคอ โนปลาคอ
มีแต่ปลาเข็ง
ปลาอัน นั้นปลา เข็ง ซุมเจ้าว่าวังนี่สิมีปลาบ่ เบิ่ง หนามไมยราบ โอ้ ปลาก็จะเป็นปลาน้อยปลาซิวปลาตีดปลา อันนี้ไป มา ขันคูสะปลา หาอยู่หากิน ได้ปลายังก็สิเอาแล้วเนาะ นี่มาเบิ่งว่าสิเป็นตะคือบ่ปลา ปีกายนี่เขาเจ้าคือว่ามีปลาอยู่ซั่นเด้ ปีนี้มาสิเป็นจั่งใดสิคือบ่ นี่ ขันเอานี่ล่ะสะจ้อๆนี่ล่ะ สะหม่อง ขันหม่องนี่ล่ะโอ้น้ำมันยาลาบคักแน่เนาะ โอ้ เอาสิลองเบิ่ง เอา ขุดคูขันคูแล้วสะปลา เบิ่งดูสิมีปลาพอโตบ่ มีดก็บ่ได้เอามาบัดนี้ <laughs> พากันมาสะปลาปลาไมยราบอย่างดี ขันคูซะก่อน หนองใหญ่เติบอยู่เด้ น้ำมันบ่ทันได้แห้งหลายไหม ขันคูแล้วแล้วได้บาดเด้ ที่สะได้บาดเด้ เนี่ย ขันคูเรียบร้อย สะ ปลาหน่อยก็พอมีดอกร้อยวันแวนวันแวนอยู่ เอา สะกันต่อไป เริ่มสะละ มีบ่มีปลา ติดตามกันต่อไป สะอยู่ป่าไมยราบ <laughs> สะปลาป่าไมยราบ น้ำนี่บ่ต้องห่วง อ่ะ ลุ้นกันต่อไป มาเบิ่งผลงานก่อน มีบ่ปลา อยู่ในสวิงสแวง
ทีแล้วบ่
เทเบิ่งดู โอ้มีอยู่มีอยู่ ปลาซิวปลาซิว <laughs> ปลาซิว ปลาซิวตัวงามๆ เนี่ยปลาซิว เข่าสวิง เฮ้ นี่ ปลาซิวหน่อยปลาซิวหน่อย อันดับแรกกับปลาซิวนี่ละ จุดกำเนิดปลา ให้ได้ปลาซิวซะก่อน <laughs> อยู่ในอันขี้ฝอย สาเซกบวิง วิงเขียวมุงเขียว เนี่ยมัน ปลาซิวหน่อย นี่แหละสิได้มกอ่ะ สะปลาหน่อยก่อนอันดับแรก โตใหญ่มีบ่มีบ่รู้ สาไปพูน้ำไปพูบ่หลายดอกน้ำ พอเพียงแอวนี่แหละ <laughs> โอ้ทางผลเป็นปลาไมยราบเลยขอบอก ปลาไมยราบ น้ำคักขนาดเลย ตอนนี้ก็สะวิดน้ำไปก่อน นี่ก็น้ำมันเริ่ม สิแห้งกันมาเรื่อยๆแล้ว มาสะปูสะปลา ได้บ่ได้ก็จังว่ากัน กะวิ่งก็เอา ผ้าแยงเขียวมาเฮ็ดเอา แบบ รวดเร็วทันใจ ขันคูสะ ได้ปลาน้อยแล้วล่ะปลาซิว ที่แน่ๆได้ห้องถงแล้ว ปลาซิวน้อย ตัวน้อยๆปลาซิวน้อย ผู้สะก็สะผู้เก็บก็เก็บ ปลาซิวน้อย ตัวกำลังดี ปลาซิวน้อยปลาซิวน้อย สะไป ผู้สะก็สะผู้เก็บก็เก็บ น้ำมันไหลมา ปลาซิวมันก็ลงมานำน้ำ สะไปเรื่อยๆเอาปลาหน่อยซะก่อนปลาใหญ่มีบ่มีบ่ฮู้ ที่แน่ๆคือว่าได้สะ น้ำบ่แห้งปานใด ใส่ละปลาคอปลาหยังคือว่ามีปลาอยู่ไส ว่ามีปลาอยู่ไส
รอบนี้ช่วงนี้ป่าเห็นดิ เขาต่อ
งมดีแล้วบ่อยู่นี่ ก็นี่ดิปลาคือบ่เอา ปลาเข็งตัวนี้
ปูนไหม ปูนข้างหลัง3-4ตัวไหม
งมปลาคือมีแต่กะปู
เป็นไม้งุ้ม แห้งบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
งมดีๆงมดีๆนั่นๆๆ เป็นปลากระเดิด
มีตายไหมจะปลากระเดือดเถอะวะ
ปลากระเดิด
เดี๋ยวมาทัดสุด
คุณข้างหลังผมตัวนึง ข้างข้างหลัง
น่าสิหมุน บ่คุ้มค่า
บ่คุ้มค่าสะ เสร็จละ โอ้เสร็จละ ปลากระเดือด
ไป
ไปยังโมกะงมก่อนมองมันดีดแล้วว่าหันนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือนั่นแล้วว่าหันนี่ ปุ๊บปุ๊บ นี่นี่นี่ซื้อขานี่เห็น นี่ขานี่นี่นี่ เห็นไหม
เอาตัวนี้กัน
ปลาซิวปลาเดือด ปู เป็นลักษณะนี้แหละ <laughs> ปลางม เนี่ยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ปลากระเดือด นั่นน่ะเอาแม่บอลบุ๊บบุ๊บอยู่นั่นนี่ แต่หลังไหม
นี่ใส่
ต้นนานั่นแหละ กวนกวนกวนมันก็บุ๊บบุ๊บบุ๊บขึ้นตัว พอมันบุ๊บบุ๊บขึ้นนะ จับเอา นั่นละ บุ๊บบุ๊บขึ้นก็จับเอา
ผมงึดเถอะวะ ไม่เห็นผมงึดแท้
<laughs> เห็นแต่หลังนี่บุ๊บบุ๊บนะ ปลาเข็งน้อยนี่ นั่นน่ะปลากระเดือดน้อยน่ะ นั่นน่ะตัวนึงน่ะ
นี่ปลาเข็ง
นี่ไหมเห็นแต่หลังไหม เนี่ยปลาเข็งหน่อย ล้างปลาแล้วครับ ปลาที่สามาได้ อันนั้นคุณ เดี๋ยวเบิ่งผลงานก่อน ถึงกะปูถึงปลา อ่ะ ยองยองยองเอายองยองเบิ่งดูยองยองลอง เปิด เปิดเปิดมึงดู ผลงานไปสะปลา <laughs> ให้เบิ่งกันเห็นๆเลย <laughs> เป็นได โอ้ยพุ่นอะ ได้หน่อยหื้อได้หลายทั้งปูทั้งปลาเอ้าล้างกะคุก่อนเดี๋ยวเทใส่คุอ่ะเทใส่คุเบิ่งบาด อ่ะ โอ้ ทั้งปูทั้งปลา เบิ่ง ถือว่า <laughs> ได้แต่ปลาน้อยอ้อยต้อยกับปู ปลาเข็งปลากระเดือด ปลาอัน นี้ เนาะ มีแต่ปลาน้อยละงานนี่ ตัวใหญ่บ่มีดอก หลายแต่กระปูกับปลาน้อย ผ่าน